สวัสดีครับ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ คลิปวิดีโอต่อไปนี้เป็นคลิปวิดีโอการเรียนการสอนในวิชาสุขศึกษาเรื่องการปฏิบัติตนที่เหมาะสมต่อเพื่อนนะครับ พร้อมแล้วไปรับชมรับฟังคลิปวิดีโอกันเลยครับ
สวัสดีครับนักเรียนพบกับครูเอิร์ธอีกแล้วนะครับ วิชาสุขศึกษาวันนี้เราก็จะมาเรียนกันในเรื่องของการปฏิบัติตนให้เหมาะสมต่อเพื่อน จะอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่สอง คนดีที่ทุกคนรักนะครับ ความสำคัญของเพื่อนนะครับนักเรียน เพื่อนจะหมายถึงคนที่เรารู้จักสนิทสนมคุ้นเคยด้วย อาจจะมีอายุเท่ากันกับนักเรียนหรือใกล้เคียงกัน จะเป็นเพศเดียวกันกับนักเรียนก็ได้หรือว่าต่างเพศกัน เพื่อนจะร่วมเรียนด้วยกัน เล่นด้วยกัน และทำกิจกรรมต่างๆด้วยกันกับนักเรียนนะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนเนี่ยจึงมีความสำคัญมาก เพราะว่าเราไม่อาจอยู่คนเดียวได้ เราจึงต้องมีเพื่อนและต้องรู้จักเลือกคบเพื่อนที่ดี เรามาดูลักษณะของเพื่อนที่ดีกันนะครับ ว่าเราจะเลือกคบเพื่อนที่ดีอย่างไร ต้องดูจากลักษณะตรงนี้นั่นเอง หนึ่ง มีความรักและความหวังดีต่อกันอย่างจริงใจ ไม่โกหกกัน ไม่หลอกลวงซึ่งกันและกัน ข้อที่สอง ไม่ชักชวนกันทำในสิ่งที่ผิด หรือสิ่งที่ไม่เหมาะสม เช่น ชวนกันหนีเรียน ทดลองสูบบุหรี่ หรือดื่มของมึนเมา ข้อที่สาม มีน้ำใจรู้จักช่วยเหลือซึ่งกันและกันในยามที่เราลำบาก ข้อที่สี่ พูดจาสุภาพอ่อนโยน ไม่พูดคำหยาบคาย และไม่รังแกเพื่อน ห้า มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ เช่น แบ่งปันขนมให้เพื่อน ให้เพื่อนยืมอุปกรณ์การเรียนแบบนี้ ทั้งห้าข้อนี้นะครับ ก็คือคุณสมบัติของเพื่อนที่ดี เพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็ดูว่าเพื่อนของเราเนี่ยมีคุณสมบัติตรงนี้ไหม ถ้ามีแสดงว่าเราเลือกคบเพื่อนถูกแล้วนะครับ ต่อไปนะครับ เราจะมาดูวิธีการสร้างสัมพันธภาพกับเพื่อน ก็คือเราต้องทำตัวอย่างไรนะครับ ให้เป็นที่รักของเพื่อนๆนั่นเอง ข้อที่หนึ่ง พูดจาไพเราะและแสดงกิริยาที่สุภาพอ่อนโยนกับเพื่อน สอง ไม่เล่นรุนแรงกับเพื่อนหรือรังแกเพื่อน รู้จักให้อภัยเพื่อนและรู้จักแพ้รู้จักชนะ สาม มีน้ำใจให้ความช่วยเหลือเพื่อนเท่าที่เราสามารถทำได้ และเราต้องไม่ลำบากนะครับ ต้องเป็นการช่วยเหลืออย่างถูกต้อง เช่น ช่วยสอนการบ้านเพื่อน หรือสอนในบทเรียนที่เพื่อนไม่เข้าใจ แต่เราไม่ควรให้เพื่อนลอกการบ้านนะครับ เพราะว่าการที่เราให้เพื่อนลอกการบ้านเนี่ย ก็เปรียบเสมือนว่าเราทำร้ายเพื่อนไปในตัวเลย การที่เราให้เพื่อนลอกการบ้านอย่างเดียวนะครับ ก็จะทำให้เพื่อนไม่เข้าใจในบทเรียนเรื่องนั้น แล้วเวลาเพื่อนไปทำข้อสอบก็จะทำข้อสอบไม่ได้นั่นเอง ข้อที่สี่ มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ รู้จักการให้และการแบ่งปัน ห้า ให้ความช่วยเหลือดูแลเมื่อเพื่อนบาดเจ็บหรือเจ็บป่วย เช่น พาเพื่อนไปห้องพยาบาลเมื่อเพื่อนไม่สบายแบบนี้นะครับ หก รู้จักการให้อภัยผู้อื่น ไม่โกรธเคืองหรือคิดแค้นกับเพื่อน
เป็นยังไงกันบ้างครับ หลังจากที่รับชมคลิปวิดีโอไปแล้ว ยังไงอย่าลืมติดตามคลิปวิดีโอต่อๆไปของเราด้วยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอตัวจบไปก่อน เจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้า สวัสดีครับ